ส่วนทางด้านพี่น้องชาวสวนยางปลื้มครับ ราคายางพุ่งขอบคุณรัฐบาล ที่ห่วงใยดูแลด้านผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา เผยยางราคาดีกระตุ้นเกษตรกรหันมาดูแลสวนยางเพิ่มครับ สถานการณ์ราคายางพาราในปัจจุบันที่มีราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ยะลายิ้มออก ลดภาระความเดือดร้อนลงไปได้มาก หลังจากที่ต้องทนแบกภาระกับราคายางที่ตกต่ำมานาน ในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลามีสวนยางมากถึงล้านไร่ ผลผลิตต่อปี สองแสน กว่าตัน ผู้ขึ้นทะเบียนมีทั้งหมด ห้าหมื่น กว่ารายครับ พื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางปัจจุบัน เก้าแสนเก้าหมื่น กว่าไร่ ส่วนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนมีอีกหลายไร่ ซึ่งทางการยางจังหวัดยะลามี ห้า สาขา แปด อำเภอ ก็พยายามประชาสัมพันธ์เกษตรกรให้มาขึ้นทะเบียน นายสันติพันมณีผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาระบุว่า สถานการณ์ราคายางที่ขยับตัวสูงขึ้น เป็นผลจากการบริหารจัดการสวนยางพารา และจากนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนโยบายผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ที่มุ่งเน้นการบริหารจัดการยางพาราอย่างรอบด้าน เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับยางพารา และเข้มงวดมาตรการปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย เพื่อลดผลกระทบด้านราคาที่เกษตรกรได้รับ ทำให้ราคายางในประเทศขยับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรครับ
ด้านผู้รับจ้างกรีดยางนะคะ ก็บอกว่าดีใจที่ขึ้นราคาค่ะ เมื่อก่อนก็อยู่ที่ราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาท ตอนนี้ก็ส่งน้ำยางเปอร์เซ็นต์สูงได้เกือบ แปดสิบ บาท ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลด้วยค่ะ ถ้าน้ำยางนะคะออกรายได้ก็จะดีขึ้น เมื่อก่อนค่ะลำบากตอนราคายางตกต่ำแล้วก็ติดหนี้ด้วยค่ะ ส่วนเจ้าของสวนยางนะคะก็บอกว่าภูมิใจค่ะที่ราคาเพิ่มขึ้นก็พอใจมาก ถ้าได้แบบนี้ตลอดไปก็ดีค่ะ พออยู่ได้ ถ้ายางออกไม่มากนะคะ ก็จะได้พันกว่าบาทแค่นั้นค่ะ เพราะว่าปกติส่วนของตัวนะคะจะเก็บน้ำยางไปขาย ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ทำให้ยางราคาดีขึ้นค่ะ
ขณะที่นายวิรัต อันตรัตน์ ประธานสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราจังหวัดตรังได้กล่าวว่า สถานการณ์ยางพาราขณะนี้มีการปรับขึ้นราคาอย่างต่อเนื่อง โดยราคาน้ำยางสดอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม นับว่าเป็นราคาที่ดีอย่างมาก ซึ่งการที่ราคายางพาราปรับตัวสูงขึ้นเป็นผลมาจากการที่อยู่ในช่วงของการปิดกรีดยางพารา ทำให้ยางพาราออกสู่ท้องตลาดน้อยกว่าปกติแต่ก็ยังมีเกษตรกรบางรายที่ยังกรีดยางพาราเนื่องจากราคาดี ขณะนี้มียางพาราอยู่ในท้องตลาดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งบริษัทต่างๆก็มีการซื้อยางพารา โดยเฉพาะบริษัทที่ทำยางรถยนต์ครับ ส่วนโรคใบร่วงของยางพารานั้นทำให้ยางพาราบางส่วนเสียหาย ไม่สามารถกรีดยางได้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคายางพาราปรับเพิ่มขึ้นครับ